เพื่อกันแบกแหมาแล้ว เตรียม เตรียมสีหาหมองลงแล้ว
เวลาบ้านเขาสิงับเอาดอก
ต่างคนต่างเตรียมแหแบกแหมา ไปสิได้มองหมานกัน บินบ่มา เหลือแปดคน
โอ้มีหอดเหล็กมีหอดอะไรโอ้ก็มาผางเนี่ย
เสี่ยวเล็กมาแท่งปลาไหลบ่
เอา
หนึ่งสองสามสี่
เอามันแปดอยู่ตัวดิแม่
<coughs> บ่บ่บ่เอาไว้หันละนั่น
ยังเจ้าเจ้ากระบะปุ่นบ่ลอยเอา
ให้ปลามันซ่อนเนี่ย
เจ้าเจ้ากระบะปุ่นบ่ลอยเอา
เออ
บ่บ่ถึงว่าเอ้าไอ้ว่าเจ็บลงเพก้างแหม
กูจากลงรู้จอมูเพิ่นว่าย่านแต่กูบ่มีหวาน
กับบ่มีว่านี่กันเขาวานนั่น
บ่ยัง
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
บ้านซ่อนแหเลยตัว
พื้นเดียวมึงรู้หวานกันแล้วกัน
<laughs>
โอ้ย
มันว่าว่าบ่ฮอดก้างบ่เป็นน้องเป็นนี้
มึงสิว่าสองพื้นได้อยู่บ่ติ เดี๋ยวเถอะไปพื้นเดียวก็เหลือวางให้กูวานล่ะบาด เออแม่นบ่ล่ะสมอง
อ่า
สมอง
<laughs>
ผู้ชายอยู่นี่แล้ว
อยู่นี่ละ
นี่ละนี่ละ
เนื้อมกัน
ไปดีเด้ วานฮอดสวัสดีครับลูกบ่ได้วานฮอดวานอยู่เห็นหน่อยๆพลาดไปแจกบ่พอ
บ่ไง บ่ได้บ่
นี่เขามีนางล้านมันวานได้ใกล้
เออแมน แมน
เบอร์หนึ่งมาน่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ยหมวกไหมเอาย้อนทีมซะหมวกเขาไม่ใส่หมวก
ใส่แบบนี้ล่ะใส่ขวนน่ะ
โอ้ <laughs> อย่าห้ามตัดต้นไม้เด้อห้ามตัดต้นไม้ เมื่อวานแหกะวานห้ามตัดต้นไม้เด้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เพิ่นแห่ง ห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่าทนุถนอมไว้ ให้มันใหญ่ <laughs>
บักใจบ่มาเลยบ่ติดหนีห้าสิบบาทนี่
บ่หันมาดอก
ฮะ บ่หันมาเลยบ่ติดหนีห้าสิบบาท
มาจากไหนเขาบ่มักหน้าตาจัน
เขาว่าถ้าจัดมาเขาบ่มาเลย
เออ
เขาขี้เดียดโพด
วางสั่นละ
โอ้ยปานนั้นโทรหาจนดอกหามันเลย กูจะให้มันขี้เดียดหลายโพด
โทรก็ฮู้อยู่ว่าโทร
ไอ้เอาปลาบึกอันนั้นมันกินในสมปอยปลาบึกวัด
นั่นดิอันพ่อมาอยู่กินบ่เบิดเหลือ
แต่พ่อจะบ่อยากเนาะแต่จะสรุปว่าป้าวัดบ่กินเลย
กินแต่แปดคน
เขาบังคับให้ปลาไหลกันจะให้กินเครื่องเดียวเลย